นี่คือเรื่องราวของชุมชนเล็กๆ กับพลังที่ซ่อนอยู่ทั่วประเทศ
นี่คือ sample นะ ที่บ้านยังมีอะไรอีกเยอะเดี๋ยวจะพาไปดู
ผมโดนเกษตรเองครับ พี่นาโนซิงค์ออกไซด์ส่วนนี่ป้าโรงเรือนใจดีที่สุด และนี่ก็น้า IoT น้องเตาเผาถ่าน แล้วก็สุดท้ายลุงโซล่าเซลล์เทคโนโลยีที่อยู่มาก่อนกาล
พลังของเครื่องมือที่ช่วยให้เกษตรกรทำงานได้ง่ายขึ้น พลังของความรู้ที่ทำให้ของที่เคยไม่มีค่ามะม่วงถูกทิ้ง
แม่เดี๋ยวก่อน
กลับมามีชีวิตอีกครั้ง
ในที่สุดเราก็ได้เจอกัน
และเมื่อพลังของทุกคนมาอยู่รวมกัน
เขาเรียกกันว่าไบโอบูสเตอร์ ติดตั้งเองก็เก่ง อ่ะ ลองชิม อร่อย
เรื่องธรรมดาก็กลายเป็นความพิเศษพร้อมกันทั่วประเทศ มาร่วมตามดู ตามรู้ ตามลุ้นไปพร้อมกันได้แล้วใน Together for Thai The Series.